สวัสดีครับนาฬา FC เหยื่อถุกปลาลุงดอนทุกทุกท่านผมนาสังกัดเซลเหยื่อถกปลาลุงดอนภาคใต้วันนี้จะมาปั่นเหยื่อนะครับชุดนินจา 4X คางกว้วยระเบิดหมายนะครับส่วนจะไปตกหมายในนั้นก็คอยติดตามรับชมนะครับมาครับตรงนะี้อย่างปั่นทุกอย่างรวมกันนะครับค่อยๆปั่นนะเครื่องมอเตอร์อมันจะคนไม่เท่าไหร่ นะครับก็ทีนนี้ผมปั่นไม่ได้มีตัวแต่งนะถ้าใครจะแต่งก็เป็นปักโอนะห้าบาทกับที่ผงด้วยใส่ไปเข้าไปนะแต่อันนี้ผมจะปั่นเฉพาะสูตรเดือนี้ไม่ได้ใส่ตัวแต่งนะปั่นค่อัอบยานลิ่ปั่นสองรอบนะครับนะนะ me do not cross me i keep dropping all these hits and i know that they watch and they keep showing up in my place always knocking knock knock bitch i've been standing right here been over three years and now you just got here man get me a beer and open up the mirrors let me show you now what you've been missing for years call it premiere i can take a boy's name and smear or take it up a gear and end your career and make you feel fear or make you disappear cause i am right here we're not going nowhere ยัดบน h ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปั่นอีกรอบหนึ่งนะใต้งสนใจที่4นะครับก็ผมเอามะขวิดพันปีครับของปี i get wrecked when I spit next. These haters all get bit in the pit fast. You better get cracked, so you better move back. Y'all don't wanna play with a pro, not today. I'ma make you wish you were gone in my a. You will be my bitch, be my pawn when I play. You will be my bitch, take a palm to the face. You know I'm biz piss when I'm on fucking stage. You ain't never gonna get me to be tame I go and say, ละเอีดยดก็จะประมาณนี้นะครับปรนะนะมาณนี้นี่ก็มาดูขั้นตอนการจัดเก็บนะครับมีเก็บแล้วแต่บางท่านจะสะดวกบางคนใส่ถุงก่อนนะครับแล้วก็เอายัดลงในถังนะครับเก็บบางคนก็เอาเก็บในถังเลยแนะนำนะถ้าเอา เก็บไว้ในถังเลยเทใส่ถังเลยให้กดกดเหยื่อครับลงไปให้แน่ๆนๆครับเหมือนกับถุงเหมือนกันถุงก็ต้องรีบลมออกให้หมดครับไม่งั้นเดี๋ยวลาขึ้นนะครับส่วนวิธีใช้นั้นก็ตามหมายแต่ละหมายไม่เหมือนกันนะครับไปเติมแต่งหน้าหมายอีกทีพวกลำปังกะทิปังจุกนะฮะแยมโลจะใส่เพิ่มอีกก็ได้นะครับแล้วแต่เราครับส่วนตัวนี้นะครับ สูตรนี้นะยี่สิบหกถุงแต่ใช้อ่ะพ่อผมบางทีผมใช้แค่ทีละห้าหกกำมือฮนะประหยัดเยอะนะครับส่วนตัวผมนะครับใส่ถุงนะครับปิดรีดล,ลมออกให้ให้สนิทครับแล้วก็เก็บผิดฟ้านะครับยังไงก็ฝาก ติดตามผลงานนะครับว่าผมจะไปหมายไหนนะครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับนานา FC เหยื่อตกปลาลุงดอนทุกๆท่านนะครับผมนาสง,งัดเซลเหยื่อตกปลาลุงดอนภาคใต้วันนี้เรามาถึงหน้าหมายแล้วนะครับอ่างเก็บน้ําคลองหลาจังหวัดสงขลานะครับคนอื่นก็จะมาผูกตาเบ็ดก่อนนะครับสําหรับตาเบ็ดโมกะลุลุงดอนเรานั้นมีอยู่สีนสีครับสีละ3มเบอร์นะครับก็จะเป็นทรงชินนซองสีชมพูมีเบอร์0.50.8เบอร์หนึ่งนะครับซองสีเขียวเป็นอิสมะ ตูดแบนนะครับมีเบอร์ 0.5%0.8% เบอร์1%ก็สองสีม่วงเป็นอิสมะตูดห่วงนะครับมีเบอร์7%เบอร์8%เบอร์9%สําสำหรับวันนี้นะครับเราจะใช้เบอร์0.8%นะครับเพราะว่ามีปานินกระเพียนนะครับหมายนี้มาดูวิธีการผูกเบ็ดตูดแบนครับนะนะ ที่มาทับนี่นะครับกระเบิดแบบนี้นะครับโค้ขอของให้ไปทําให้เป็นห่วงนะครับเสแล้วก็พันนะครับหนึ่งรอบสองรอบสามรอบนะครับแล้วก็ปลายนี้สอดนะครับถ้ากลัวไม่แน่นก็สามหรือสี่รอบก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมใช้สามรอบนะครับเพราะว่าตะเบิดมันเล็ก แล้วลองอยู่แน่นอนครับเสร็จแล้วก็คีมดึงนะครับใช้คีมดึงเพิ่มความแน่นอีกนี่แบบนี้นะครับเสร็จก็หมุนให้อยู่ด้านหน้านะครับยี่ตัวนี้แบบนี้นะครับก็แต่งนะครับ นิดนึงครับกใส่กับลูกหมุนนะครับอันี้สอดไป1รอบนะครับตัวก็จะสองรอบครับการลื่นแบบนี้นะครับไม่เป็นห่วงแบบนี้เลยแล้วหมุนครับ1รอบ สองรอบสามรอบนะครับแล้วก็สอดเข้าตรงดูน่ครับ ก็แต่งหน่อยออก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะนะครับเดี๋ยวจะลูกห้าตัวนะพอลงอยู่ลงอยู่ห้าคันนะครับนะฮะ ไปเรามาแต่งเหยื่อหน้าหมายนะครับที่ใช้อยู่ที่แต่งหน้าหมายนะครับก็จะเป็นลำสามถุงนะครับเยี่ยมโลสองนะครับปังจุกหรือปังกะทินะครับหนึ่งถุงนะครับก็อนะครับ จากรวมกันไปเลยนะ ละเอียดนิดนึงนะครับเยืโลไปฟันจุกนะครับนี่ให้มันหน่อยละเอียดนิดนึงนะครับเราไม่ได้มีเครื่องปัง่นหรือนี่างเมาตัวแต่งหน้าหมายก็จะประมาณนี้นะครับรวมหัวนะครับที่เราใช้อยู่นเป็นชุดสหายนินจา 4X ปังกล้วยระเบิดหมายนะครับ นิดเด็กมาครับก็ใส่อยู่ประมาณสักห้ากำมือหนึ่งนะครับกำมือใหญ่นิดหนึ่งนะครับสองสามสี่ห้านะครับประมาณนี้นะัะปุ๊บเขาให้เข้ากันนะครับ ตามเหมาะสมครับบางที่ก็กินกลิ่นบางนะครับบางที่ก็กินกลิ่นเข้มนะครับแต่ส่วนมากทางใต้โดยส่วนมากนะครับก็อยากกินออบแรงนิดนึงนะครับต้องใส่หวัวเยอะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับตามที่ตกมาแต่ผสมกับสิทธ์ก็นี่นครับกลับไปได้ก็เติมนิดนึงนะครับกระปิ้นะครับกล่องก็ได้ขวดก็ได้นะครับ เราจะใส่ประมาณนี้เป็นขวดนะครับแล้วก็น้ำหน้าไม้ผสมนะครับอย่าไปขยำนะครับพยายามปุกบนอย่างนี้นี่ครับน้ำหน้าไม้ใส่ใส่พอตังได้ เข็กมากผมด่วนมากนะครับเพราะว่าลมแรงกระชูดร้ายนะ Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. I got so many bars, call it kamikaze. Ain't nobody ever gonna ever stop me. And I know that I could be a little cocky, that's the byproduct of hard work. No, it's not free. I'm at a top speed, I think you lost me. Do not cross me, I keep dropping all these hits and i know that they watching they keep showing up in my place always knocking คเตรียมเลขโมการุจัดให้ครับผม

บรรยากาศยามเย็นได้มาสองแตนะ้มละวันนี้ นิดงเหรอเหลือนะเปเหลือนะหมูตะลุกจับให้อีกแล้วครับจะสูบครับนี่นะครับเต็มปากสูบยังกดใจไม่ไหวครับนั่นนะขณะนี้เวลาสามทุ่มครึ่งนะพอดีไม่รอดครับ สังเวยไปหนึ่งชีวิตน้องกก็เลยบอกว่าจัดรอทีมงานสุราษนะครับตอนนี้ย่างรอทีมงานสุราษเดี๋ยวตามมานะครับฝนก็ตกนะครับนะฮะชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว A few moments later ทีมงานสุราษมาถึงแล้วนะครับตอนนี้นำโดยนะาชิงนะครับนะทัทนะครับ แล้วก็พ่อครัวของเราครับผมตอนนี้มาถึงแบบชุ่มฉ่ำครับข้าวมีเดี๋ยวไก่มีอยู่นะครับต้มไก่กินกันได้ล<ฮ>แล้วก็กำลังอ,อย,ย่างปลารอล้วครับทีมงานจากสุราษฎร์ครับใ <c oughs> จไม่ถึงไม่มาครับตอนนี้สดชืน่น ทางนี้นะครับมาเล่นเกมกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปมาดูครับครับอ่ะมาเลือกจับครับในนี้มีอยู่เจ็ดใบอ่านี่ครับแลชิงครับมาจากสุราษฎร์นะครับท uh, ีมงานจากสุราษฎร์จับได้อะไรอ่ามีอะไรบ้างฮ่ะ ต้อองมีหน่ยใบเล็กใบใหญ่นะที่บอกผมไม่รู้ไม่รู้ต้องลุ้นกันนะครับอ่าสนุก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 ได้มัหงอะไรเอ่ยได้อะไรเหยื่อนะครับเหยื่อขอนนี้ชิงเหยื่อนะครับเหยื่อนะครับอ่าแล้นู่นนะฮะได้ตาเบ็ดบวกเหยือนะครับตาเบ็ดบวกเหยือเดี๋ยวนักชิงเขาเหยือ มีให้เลือกเอาสองขุงอ่าเอาอะไรมั่งเอาลำกับแยีมโลอ่าลำกับแยีมโลนะครับแล้วชิงอ่ะถ่ายรูปก่อนเออต่อไปนะตาเบ็ดผมมีให้เลือกเบอร์เอาเบอร์อะไรหนึ่งซองเบอร์หนึ่งนะเยอะสองขุงเยี่ยมโลเยี่ยมโลครับไปเขียวนะอ่า ตาเบ็ดกับเหยื่อครับเลือกเบอร์ว่าทำไมเราสวยอ่าไม่มีไม่มีแบบหนึ่งนะอ่าเหยื่อครับเดี๋ยวไปเขียวกระลำเลือกเลยเอาไปแก้วกระลำอ่าไปเขียวกระลำนะอ่าท้าบับอ่าอี๋อ่าแล้วทาบับนะอ่าทีงั้นกับเหยื่อไปด้วยอ่าได้เลยที อะมายืนอยางนี้ถ่ายรูปได้เองนะน้ยถ่ายรูปด้วยโัเบิผมติดใจนะนี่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 ผมไม่ให้แต่ผมมีมาเองด้วยใช่ไหมผมดีนี่ของดีครับถึงไม่ได้ก็มีติดตัวมามาครับนะ้ะมาดูผลงานครับกับทริปทองหลาหนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับนะฮะ ก็ได้นะครับก็มีนินกระสูนนะครับมอระกับมาระเพียนหลักๆก็จะที่รับแขกเลยก็ตะเพียนนะครับนะนะส่วนสิ่งที่ตามหาก็ได้มาอยู่สามแทมครับหนึ่งนางฟ้านินคลองหล้านะครับด้วยสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจนะครับตั้งแต่วันที่เข้ามาครับเข้าหมายมาแต่ก็ยังได้ผลงานอย่ับไ้ใจได้เสมอครับสําหรับคลิปนี้ที่ใช้ เหือก็จะเป็นตังกล้วยระเบิดหาย x อมินาสีนะครับยังไงก็ฝากอย่าลืมครับฝากดาวเวีดโมกลัลุบายลุงดอนครับมีวางจำหน่ายทั่วประเทศแล้วนะครับนะฮะไว้พบกันใหม่สวัสดีครับผม You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as you're long never as you're dreaming. Gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you never gonna make it. are you just gonna take that? Just going take that. Make them take that.